เวลาจะทำอะไรเมื่อคุณทำเล็บใหม่มา
อืมมึงก็เนี่ย
อืม
เนี่ยหยิบ
ชี้นิ้วเดียวพอ ไม่ต้องชูทุกนิ้ว
อ๋อนี่
ก็คือไม่ต้องทำแล้ว นั่งเล่นโทรศัพท์ดีกว่า
มึงกูอยากแบบเงี้ยเพื่อนนั่งข้างกันแล้วแบบกูก็มีคู่มึงก็มีคู่อะ
นั่งนั่งดู story เพื่อนแล้วก็เออกูอยากมีแบบเนี้ยแบบว่ากูก็มีคู่มึงก็มีคู่แล้วก็นั่งข้างกัน แบบว่าพาแฟนมาเจอกันเออ จินตนาการเก่ง อืม
สวัสดีค่ะก็สู่รายการ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Go To Picnic
Go To Picnic วันนี้มาแบบโอ้กลางคืนแล้วอะไรแล้ว
เย่ ใช่ วันนี้มาตอนกลางคืนเพราะว่าอะไรก็คือเราไปเลเซอร์หน้ามาแล้วก็ไม่อยากให้โดนแสงแสงอาทิตย์ก็คือโดนแสงไฟ
เออ หนักกว่าเดิมเพราะมันจ้องอย่างนี้เลย
โอเคสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำพาสต้าจริงๆก็คือพาสต้ากุ้ง
พาสต้า
ธรรมดา
พาสต้าครีมไข่กุ้งไม่ธรรมดา
อ้าว
ไม่ธรรมดา
มันพิเศษ
พิเศษ
เพราะว่ามี
มีกู
งั้นธรรมดาแล้ว <laughs> อ่ะอ่ะเริ่มเลยดีกว่าคอนเซ็ปต์เราคือทำให้ดูมีพิรุธ ทุกอย่างจะต้องมีพิรุธ
อ๋อ อ๋อ
อืม
กูไม่มีคนคุย
อ้าว
เอา
แสดงมีแล้ว
กูมี
อันนี้
ทำตัวมีพิรุธ
โชว์ออกรายการหวานออกสื่อมีมีคนคุยแน่
ไม่ช่วยเฮียอะไรเหรอ
เอา กูจะทำเยอะทำไม
อันดับแรกไปปารีส
อันดับแรกต้มน้ำ ต้องสอนไหมว่าต้มน้ำยังไง อ่าสอนอันดับแรกต้มน้ำเปิดแก๊สก่อนนะฮะ
เออแบบไม่บอกก่อนหรอว่าวัตถุดิบมันมีอะไร
เออว่ะอ่ะปิดแก๊สก่อนโอเคครับก็เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะฮะอย่างแรกก็คือต้องมีก็คือเป็นเนื้อสัตว์ก็คือกุ้ง
ไข่กุ้ง
อันนี้ต่อไปนะฮะเป็น
เออเขาเรียกว่าซอส
แอะ แอ
กูเคยอ่านออกนะกูอ่านไม่ออก
อัลเฟรโด
อัลเฟนโด
อัลเฟรโด
อัลเฟนโดซอสแต่ว่าเป็นแบบผงเราต้องมาละลายเอง
ต่อไปเป็นเบคอน
เบคอนเส้นเฟปปูชินี่
ก็คือไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่
เออเส้นพาสต้าเฟปปูชินี่มึงมันเป็นภาษาไทยเขียนข้างหลัง
อ๋อเหรอ โชว์ความหัวหอม
หอมเนยเนยจืด
เนยนะฮะนมน้ำตาลพริกไทยอ่ะอย่างแรกคือเราต้องต้มน้ำก่อนเน้งก็จะ
นม ใช่ หั่น
หั่นหมู กูต้องทำไง
ใช่เดี๋ยวเส้นมันจะติด
เยอะไปเหรอ
เดี๋ยวไปละ
ไม่บอกอ่ะเราเราอ่ะดูทำอาหารแล้วแบบ ไม่ฉลาดอ่ะดูดูแบบดูดูโง่ เข้าใจว่า แบบว่าทำให้คนดูด่าได้อ่ะ เอ้ยหรือว่ามันเป็นความสามารถพิเศษป่ะ
เหมือนเขาบอกว่าเขาหยอกเพราะเขารักอย่างเงี้ย
อืม
เขาด่าเพราะเขาเกลียดค่ะ <laughs> เราควรหั่นหอมไงอ่ะหั่นหอมอย่างงี้ไหมเราจะแบ่งกูจะแบ่งครึ่งกูจะใช้ครึ่งเดียวเออรี่อะชอบแบบแต่งตัวชัดชาติอะหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วนะ
เฮ้ย
แต่บอกเลยว่าแต่งตัวเป็น
เป็นชาติชาติ
คนทอน
มันจะเปิดศึกด่ากูแล้ว แต่งตัวเป็นแล้ว
เป็นคนตอแหล แต่งหน้าเป็นคนตอแหล
เริ่มแล้ว
นิสัยเป็นคนตอแหล
อ้าว กูจด ครั้งที่หนึ่งกูจดเราบอกได้ไหมว่านี่กี่โมงแล้ว
บอกไม่ได้มั้ง
เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ กูเล่าเรื่องนะคือเรื่องวันนี้ก็คือ เราอะ เราอะสั่งแม็กกับนิ้งใช่ป่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าเพราะว่าหิวไงก็เลยสั่งแม็กกับนิ้งนิ้งก็ไปซื้อให้เออเป็นชุดแบบเบอร์เกอร์แล้วก็มีน้ำอืมขวดแก้วเล็กๆอืม
อืม มึงแป๊บนึงเดี๋ยวแมคโดนัลล์มันจะเข้าเราไม่ใช่เหรอว่าเราอย่าด่าเขาดิ
เออว่ะ
เลิกเราเปลี่ยนเรื่อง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 
เอาเอาชิบหายแล้วเขาไม่เข้าเลยมั้ง ไม่แต่กูบอกเขาไปว่าหกพันเขาไม่เอาอะดิ มึงว่ามันแพงไปว่า rate rate หกพันมันแพงไปป่าวะ
โหมึง รายการเราอ่ะคนดูตั้งเท่าไหร่ อยาก support อยากตาย
คนดูน้อยนะ แต่เราจะเล่าไหมเรื่องเบอร์เกอร์
อ่ะเท่ากันอะ มึงอย่าพูดคำว่าแม็ก ชัดเจนขนาดนั้น
พูดว่าอะไร ไม่ซื้อแม็กแต่ไปซื้อแม็ก ก็คือ เราอะฝากหนิงซื้อแม็ก ชุดเบอร์เกอร์นี่แหละเออมันก็จะมีเบอร์เกอร์มีน้ำมีเฟรนช์ฟรายอย่างงี้ใช่ปะ
อ่า
เออ แล้วพอไปสักพักหนึ่งก็กูก็รอนิ้งมารับเพราะว่าจะมาถ่ายคลิปวันนี้เออ
อืม
นิ้งมันก็โทรมาบอกว่า ปารีจะกินน้ำมะพร้าวไหม เออกูก็บอกว่า ในเซตที่กูสั่งไปมันมีน้ำไม่ใช่หรอ
อืม
อืม แล้วแล้วไอ้นิ้งก็บอกว่า น้ำมันเล็กเท่า ใช้ดูดก็หมดแล้ว แล้วพูดดังอ่ะกูเปิดลำโพงอยู่อ่ะนึกออกปะแล้วอีกคนนึงมันก็เสริมว่าเออแดกไปไหมแบบพูดหยาบคายอ่ะแต่ทั้งสองคนอ่ะเป็นผู้หญิงนึกออกปะ กูอยากอยากอัดเสียงให้ฟังมากแดกไหม เดี๋ยวกูแบบดูแบบเป็นผู้ชายที่แบบว่าอืมดูดีอ้าว พูดได้ปะวะคือแม่กูดูคลิป
จริงเหรอ
อืม
แม่เอ้าแม่แม่มึงรู้แล้วว่าทำ YouTube เหรอ
อืมแล้วแม่กูก็ส่งมา ต้มยำไม่มีขิงนะลูก
กูอันนี้ตลกกว่าไปร้านเหล้า
มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดโอ้โหแบบบรรยายแบบไม่ต้องให้คนอื่นสอนแม่กูสอนเอง มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ที่กูไปร้านเหล้ากับนิ้งอ่ะเดี๋ยวให้นิ้งเล่า
อันเนี้ยคือแบบว่ากูกูวันนั้นอะไม่ได้เมานะแต่ว่ากูตั้งใจดูคนเต้นอยู่
เออใช่เพราะว่าเรานั่งชั้นบนใช่ไหม
เออชั้นบนแบบดูคนเต้นแบบโหสนุกมากแล้วก็จัดคลิปไปแล้วแบบจัดคลิปส่งให้เพื่อนแบบถ่ายหน้าตัวเองก่อนแล้วก็แบบเอ้ยบรรยากาศร้านอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะสักพักหนึ่งกูถ่ายอยู่มีคนมากรีดข้างกูเว้ยแล้วสิ่งกูทำกูกรีดกลับ
เออ
ปารีสหันมางงใครวะ
นึกว่าเพื่อนในนิ้งมันเพราะว่าแบบว่าเอออาจจะเป็นแบบคนรู้จักของนิ้งหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เป็นแฟนคลับ
เออ แล้วน้องเขาพูดว่าไม่รู้น้องหรืออะไรบอกว่าหนูจำพี่ได้หนูจำพี่ได้หนู เอา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมึงจำพี่ได้แล้วนะต่อ
หนูจำพี่ได้หนูจำพี่ได้เต้นอยู่ที่เวทีจำพี่ได้หนูโอ้กูไปเต้นที่เวทีเมื่อไหร่วะ
กูไม่ได้ไปเต้น
กูไม่ได้ไปเต้นแล้วเขาก็บอกว่าหนูเต้นอยู่ที่เวทีหนูมองมาหนูเห็นพี่หนูจำได้หนูจำได้ เออกูอ๋อน้องเขาไปเต้นที่เวทีแล้วเห็นพวกกู กู เออ แล้วก็บอกว่าหนูเป็นแฟนค่ะพี่พี่ทำ TikTok ใช่ไหมเนี่ยดาว TikTok แล้วเพื่อนเพื่อนเหมือนเขาเมามากเพื่อนเขาก็เลยเดินตามมา เพื่อนเขาก็แบบขอโทษด้วยครับ <laughs> ตัดภาพไปคือกูกรีดสู้เขาค่ะ
เออ ใส่เกลือก่อนนะฮะอันนี้ใช่ไหมเกลือน้ำมันเยอะมันไม่เค็มมันไม่เค็มมันเป็นแค่ให้ทำให้ติดกัน
อ่าเกิน อืมอืม
ไม่เค็มไม่เค็มใส่ไปเถอะ
เฉย
เนี่ยไปนี่สบายใจแล้วแต่พวกมึงไม่สบายใจ
สบายสบายใจพวกกูสบายใจ มึง ทำมาตั้งนานแล้ว
อ่า
แซ่บนะ
อ่ะทำต่อดิทำดิ
ไม่ <laughs> เวลาจะทำอะไรเมื่อคุณทำเล็บใหม่มา
อืมมึงก็เนี่ย
อืม
เนี่ยหยิบ
ชี้นิ้วเดียวพอ ไม่ต้องชูทุกนิ้วนะครับผมอืมโอ้โห
ฮะ อ๋อนี่ ต้องอ่านแนวนี้ด้วยนะ ให้กองรับไปกองรับ
ต่อไปก็คือต้มเส้น
เวลาคนเจอเราแล้วเข้ามาทักอะ คือเราดีใจนะเว้ยแต่เราแค่ทำตัวไม่ถูกในบางทีทักไปไหนก็ได้มีอยู่ครั้งหนึ่งกินหมูกระทะเขาแคปรูปที่ไปสวนสวนรถไฟอะแล้วก็เดินมาถามว่าใช่ใช่ใช่เธอหรือเปล่าแล้วบอกว่าใช่โอ้แคปรูปน่ารักมากอะรูปกูอะน่ารักมาก
อืม อ๋อ
<laughs> เขาบอกว่าติดตามอยู่นะอะไร
อ่าก็คือไอ้นิ้งก็คืออยู่
โดนทักทุกวันอะมึง
อยู่
อ้าวนี่กูพูดจริง
เริ่มโมโหเริ่มโมโห ไอ้นิ้งมันบอกว่าตั้งแต่มันย้อมผมสีใหม่มาก็คือมีคน
คนทักเยอะขึ้น
มีคนทักทุกวันมีคนทักเยอะขึ้น
กูก็จะไว้สีเนี้ยไปตลอด
เพราะว่ามีคนทัก
เออจนกว่าแบบ จะมีแฟน
ต้มเส้นต้องกี่นาที
ต้มเส้น
ก็ระยะหนึ่งเวลา
เดี๋ยว
เป็นคำตอบที่
ไม่อ่านเลยนะ
ที่ไม่มีความชัดเจนใดๆ
ก็น่าจะเพราะว่าให้มันนิ่มๆป่ะ
ก็เต้น
<laughs> นี่อยากเต้นอย่างเดียวเลย
สมสมสมองมันกลับให้เองอะแบบว่าก็ต้มเส้นจนกว่ามันจะแบบว่าสามารถปลาแล้วติดอะ
ปลาแล้วติด
เออปลาปลาบนกำแพง
แล้วตอนนี้จะปลาอะไรกำแพงคือไม่มี
บนกำแพงนี่ไง หน้ากูยิ่งแบบ เหี้ยอยู่
เอ้าแต่กูน่า รัก
เกลียดความแบบไม่มีเสียงจากห้องส่งว่าน่ารักนะแต่แบบตอบเองว่าน่ารักเฮ้ยเล่นนี่กันคุณครูนักเรียนอะ วันนี้คุณครูจะไปสอนวิชาวิทยาศาสตร์
ไม่ไม่ไม่วันนี้เราจะต้ม
น้ำ
เออแล้วเราก็จะไป
ไปไหนอะ
ไม่รู้
ไม่มึงช่วยปูคำคำให้ก่อนเดี๋ยว
เราก็จะนั่งเงียบเงียบ
เออแล้ว เราอะควรตัดอะไรรู้ป่ะ สิ่งที่ควรตัดที่สุดก็คือการใส่ช่วงเวลา dead air เพราะว่าที่ผ่านมาเวลาที่กูเจอช่วงเวลา dead air กูจะไม่ค่อยตัดใส่เว้ย
อ่า
นอกจากช่วงเวลา dead air ที่มันขำอ่ะกูจะตัดใส่ แต่ถ้ามันไม่มีเนื้อหาใดๆทั้งสิ้นกูตัดออกหมดเลยก็จะทำให้ช่องเราดูแบบว่า มันเหมือนแบบมีกราฟที่มันพุ่งตลอดเวลาพุ่งตลอดเวลา
อืม ทุกคนเหนื่อยวะ
เออมันจะเหนื่อยมันจะเหนื่อยเว้ยถ้าสมมติว่าดูช่องเรามากๆปุ๊บมันจะเป็นกราฟแบบพุ่ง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 ไม่ใช่ step ที่ดีสำหรับการทำคลิปใดๆทั้งสิ้นจริงๆเราควรมีช่วงเวลาพัก
วิดีโออืม
ลองเป็นกราฟลงอย่างเดียวดิ
ช่วง
จริงๆกราฟลงอย่างเดียวเราก็ทำได้นะทำ drop ๆเราลองทำป่ะล่ะให้มัน
ไม่ก็ปารีส
drop
ไม่ได้ ไม่ได้
เริ่ม มีพูดเริ่มพุ่งอีกแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อืมมันก็จะสุกแล้วไหมอะ
ไอ้พวกแม่ตีเลย
อ่าเริ่มพุ่งอีกแล้ว เริ่มพุ่งอีกแล้ว
มึงเส้นกูว่าได้แล้วเนี่ยเหมือนเส้นปออะบะหมี่ปอรู้จักปะ
บะหมี่บะหมี่แบนคือบะหมี่ปอ
เออ
อันนี้คือชื่อจริงๆเหรอ
ไม่เรียกเขาเรียกบะหมี่เหลืองแบน
เออกูเรียกบะหมี่เหลืองแบน
กูเคยไปเรียกหมี่เหลืองแบนร้านหนึ่งแล้วร้านเขาบอกว่าบะหมี่เป๊าะเหรอ
อันนี้คือเพิ่งรู้เหมือนกัน
บอกเป๊าะเลยค่ะ
อย่าอ้อล้อได้ไหมอย่าอ้อล้อ
เอาหมี่เป๊าะหนึ่งเงี้ย
บะหมี่อะไร
เป๊าะ
อันเนี้ยบะหมี่ปอก็คือบะหมี่แบนอันนี้คือเพิ่งรู้เป็นความรู้ใหม่จริงเดี๋ยวกูลองไป search ดูถ้าไม่ถูกก็คือกูตัดออก
อ่า
งั้น search ตอนนี้แหละ
<laughs> ไปร้านร้านก๋วยเตี๋ยวคือถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวไหนที่มีบะหมี่ป๊อนะโอ้โหร้านนั้นอะร้านประจำกูเลย
แล้วสั่งเดินเข้าไปสั่งว่า
บะหมี่ป๊อหนึ่ง
สั่งเป็นคนต่อ
แหละ
มึงอันนี้คือคือแบบว่ามันระบุจริงๆว่ามันเป็นเส้นบะหมี่ปออะ
มันคือเส้นที่กูรักมากที่สุด
เส้นอะไร
ไม่มีเป๊าะ เออ
เห็นอันนี้แล้วนึกถึงไอ้เรื่องอันนั้นเลยอะ
บะหมี่ป๊อ ใส่เนยผัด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 
เมื่อกี้ก็ต้มเส้นสุกแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังใส่เนยลงไปผัดแต่จริงๆใส่เบคอนเลยก็ได้นะเพราะมันก็เป็นมันเหมือนกันเราใส่เบคอนกับเนยลงไปนะฮะเพราะว่า
ใส่เบคอนเลยเหรอโอเค อืม ไฟกลางพอ
จะใช้ในการผัดอ่ะเราผัดเบคอนกับเนยแล้วนะฮะต่อไปก็เป็นหัวหอม
เออ หัวหอม มึงพอใส่กุ้งแล้วอ่ะเราก็ต้องคิดแล้วนะใส่ผงอันนี้เสร็จปุ๊บใส่นม เอออันเป็นตัวซอสใส่ไปเลยเดี๋ยวมันจะไหม้
เราใส่เลยนะฮะ
อืมใช่อ่อน
แล้วก็ใส่นม
ใช่อุ้ยอุ้ยอ่อนไป
เพราะอันนี้มันเป็นผงนะฮะ
อีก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 เออแต่ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ก็ได้
เชิญทีมงานเข้ามาฮะ
เย่ได้เป็นทีมงาน
อ่ะพอพอให้เข้ามาไม่เข้า
มึงจะมาไหม มึงจะมาไหม
เออไปไปไป
มึงออกช่องนี้แล้วมึงดังเลยนะ
เออ
อย่าดู
นั่งลงมา
นั่งมา
ไม่คือนั่งไม่ได้ไง
อ้าว
พวกมึงตัวกระเปียกเดียวอ่ะ
งั้นมึงก็ทำแล้วทั้งนั้นอ่ะอ่ะมึงทำอ่ะมึงคลุกนะ
เข้ามาเข้ามานั่งใกล้ๆกูเออกูชอบอันนี้กูชอบโอเค
มึงเล่า แนะนำตัวก่อน
สวัสดีจ้า
ชื่ออะไร
อ๋อเราชื่อแบมนะ
เป็นทีมงานที่มาช่วยบ้างบางครั้งบางครั้งก็ไม่มาช่วยเพราะติด
เรียน
อย่างเงี้ย
เรียนหนังสือโอเค
หนังสือ
เดือดวันนั้นแหละ
น้องคนละฮะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ กินพาสต้าเปล่าได้ป่ะชิมดูก่อน
ไปหน้ากล้องพี่
อ้าว
ดูนะฮะ
ไปยืนหน้ากล้องพี่ใกล้
อะไรน่ากินกว่ากัน
นี่
ๆก็กูแล้วล่ะ
นิ้ง
อ้าว แย่งกันน่ากินแย่งกันน่ากินไปหมด
แย่งกันเนาะ
ไม่แล้วคือเลยวะเมื่อกี้คือพ่อพูดกูนิ้ง มองหน้ากันแล้วก็ เหมือนเกลียดกันนะ เหมือนเราเกลียดกันนะ ตอนนี้นะฮะเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะ
อุ้ยทุกคนโคตรน่ากินอ่ะ
อันนี้คือเส้นพาสต้านะฮะ
หนึ่ง คำแรก พาสต้าเฟตตูชินี่แบบเส้นหนาๆนุ่ม
เราจะลองชิมนะฮะ
อืม
อืม
มันสุกยังวะเนี่ย เนาะเหมือนยังไม่สุกเลย
มึงอย่าพูดอย่างนี้
มึง
โอเค
แต่รสชาติอร่อยมากเพราะว่า สำเร็จรูป
เออแต่มาอร่อยนะแบบว่ามันด้วยความแบบมันนัวๆของ ไข่กุ้งอ่ะ
อยากจะบอกว่าเอเอเอ้าเหมือนโฆษณาให้เขาเลยอะ ไอถุงนั้นเราไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มสักอย่างเลยผง แอมมาโดแอมอะไรวะ
อัลฟานโซ
อันฟันโตอะ อันฟันโดไอ้สัส
พูดแต่ละอันคือไม่เหมือนกันว่ะ
ไอ้ไอ้ผงอันนั้นน่ะ คือใส่เข้าไปอ่ะก็คือไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเลยจริง
อืม สำหรับวันนี้นะก็ขอ
กดไลค์กด subscribe กดทุกอย่างเป็นดีไลค์ด้วยนะคะ
เออ
แล้วก็ไปติดตาม TikTok อุ๊ยมดมากินด้วย